สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูถุงเงินและ aksononlearn อ่ะ พอมาถึงคลิปนี้นะคะ ครูก็มีคำถามอยากจะถามนักเรียนว่า คิดว่าอ่าการบอกเวลาในภาษาไทยเนาะ ในประโยคนึงเนี่ยกับภาษาอังกฤษต่างกันหรือเปล่า อ่าคือในภาษาไทยนะคะ วัฒนธรรมภาษาบ้านเราเนี่ยไม่ได้บ่งบอกเวลาเข้าไปในตัวประโยค อย่างเช่น เมื่อวานกินข้าวอ่าวันนี้กินข้าว กินก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนตัวกริยาเลยอ่าทีนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปนะคะทำให้เรารู้ว่าโอ้คำกริยาตัวนี้เนี่ยบ่งบอกถึงอดีต หรือว่าบ่งบอกถึงปัจจุบันจะต้องเติมอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย เขาเรียกสิ่งนี้ว่า tense อ่าเป็นการบ่งบอกเวลา แล้วก็ tense ที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะก็คือ present simple tense อ่าทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาดูตรงนี้กัน present simple tense เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ present simple ก็คือปัจจุบันอย่างง่ายๆ ธรรมดาธรรมดานะคะ เรามาดูกันที่ affirmative form ก่อน เป็นแบบประโยคบอกเล่าก่อนเนาะอ่า ดูตรงนี้นิดนึง กรอบนี้นะคะ เขาจะบอกว่าโครงสร้างมันเนี่ยเป็นยังไงอ่าสังเกตได้จาก I like fish อ่า ข้างหลัง like มีอะไรหรือเปล่าอ่าสังเกตดูนะคะ you like อ่าพอเป็น he she it เป็นยังไง like เติมแค่ s เป็น he likes fish she likes fish อ่าแต่พอมาดู we like you like they like อ้าว ไม่ได้ใส่ es อีกแล้ว คืออย่างนี้ค่ะ I you ตรงนี้อ่า we you แบบนี้คือ you ที่บ่งบอกถึงว่าหลายคนเนาะไม่ใช่คนเดียวนะคะ you สองคนน่ะ อืม แล้วก็ they อ่า I we you they เหล่านี้ไม่ต้องเติม es หลังคำกริยา แต่ว่าถ้าเป็น he she it อ่า เหล่านี้ จะต้องเติม s หรือว่า es นะคะ อันนี้คือลักษณะของประโยคบอกเล่าใน present simple tense มาดูกันหน่อยว่ามันมีรายละเอียดวิธีใช้ยังไง แล้วเราจะต้องใส่ s หรือว่า es ยังไงนะคะ อ่า ใช้ยังไง อันที่หนึ่งใช้สำหรับ repeated actions อ่า สิ่งที่ทำบ่อยๆ ในตอนนั้น อย่างเช่น on Mondays เขาจะทำประจำเลยนะ on Mondays ทุกทุกวันจันทร์ เขาไปทำอะไร He plays tennis อ่า ใส่ s ด้วยเพราะอะไร he ตรงนี้ He plays tennis on Mondays อ่า Monday ใส่ s คือทุกๆวันจันทร์ อ่า repeated action สิ่งที่ทำประจำบ่อยๆ นะคะ แล้วเขาใช้กับอะไรอีก เขาใช้กับ permanent states อ่า ยกตัวอย่างประโยคเช่น He lives in Rome ค่ะคือ permanent คือคงอยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะเขาอะอาศัยอยู่ที่โรมใช่ไหมเป็นเมืองหลวงของอิตาลีใช่ไหมคะ ก็ใส่ lives อ่า เพราะว่า he ไงต้องใส่ s ใช่ปะแล้วก็ใช้กับอะไรอีก ใช้กับ habits อ่า habits หรือว่าพวก routine เนาะสิ่งที่ทำเป็นประจำทุกวันนะคะ กิจวัตรประจำวันอ่ายกตัวอย่างประโยคก็คือ I have milk in the morning อ่า ตอนเช้าทุกๆเช้า ก็จะดื่มนมใช่ไหม have milk I have เนาะไม่ใช่ has อ่า ถ้าเป็น he she it ค่อยใช้ค่อยใส่ has ถูกไหม ทีนี้มาดูวิธีใส่ s หรือว่า es เนี่ย เราใส่เมื่อไหร่ใส่ยังไงนะคะ ถ้าเป็นนี่เขาบอกเลย third person singular third person singular คืออะไร ประธานเอกพจน์บุรุษที่สามอ่าโอ้โห อะไรนี่ประธานเอกพจน์บุรุษที่สามเอกพจน์บุรุษที่สามอ่า เอาอย่างแรกก่อน ประธานเนาะ คือพวก subject เนาะ เอกพจน์ singular คืออย่างเดียว อ่า บุรุษที่สามคือคนที่เราคุยถึงถูกไหมบุรุษที่หนึ่งคือตัวเราเอง อ่า บุรุษที่สองคือคนที่เราคุยด้วย บุรุษที่สามคือคนที่เราพูดถึง พวกนี้นะคะ third person singular พวกนี้ก็คือ he she it อ่า ถ้าจำประธานเอกพจน์บุรุษที่สามมันจำยากถูกไหมแล้วก็จำเป็น he she it ไปเลย พวกนี้หลัง verb จะต้องเติม s นี่ได้ปะ most verb เติม s ส่วนใหญ่ พวกเนี่ย eat นะคะ เติมเลย เติมเลยไม่มีกฎอะไรมากมาย I eat ไม่เติม he eats เติมอ่า I like he likes คำปกติแบบนี้ก็เติม s ได้เลยอ่าแต่มันก็จะมีพวกอีกแบบหนึ่งคือคำกริยานะ verbs ending in ตัวอะไรบ้างเนี่ย ก็มี ss อ่าลงท้ายด้วย ss ลงท้ายด้วย sh ลงท้ายด้วย ch อ่าลงท้ายด้วย x ลงท้ายด้วย o อ่าพวกนี้นะ ให้เปลี่ยน เป็นเติม es อ่าไม่ใช่เติม s เฉยๆแล้ว ให้เติม es นะคะ ยกตัวอย่างเลย I go ก็เปลี่ยนเป็น he goes ใช่ไหมอ่า I wash he washes โอเค เติม es นะคะ แล้วก็มีอีกคือ verb ที่ลงท้ายด้วย consonant consonant คำนี้คือ พยัญชนะ อืม พยัญชนะแล้วตามด้วย y อ่า พยัญชนะแล้วตามด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es หรือบางคนเขาก็จำว่าลบ y ออกเติม ies อ่า เหมือนกันนะคะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es หรือว่าตัด y ออกแล้วเติม ies เนาะ ยกตัวอย่างนี่ I cry ก็เปลี่ยนเป็น he cries อ่า พวกที่จะเปลี่ยนอ่าใส่ s หรือว่า es หลังคำกริยาจะต้องเป็น he she it แค่ สามคำนี้เท่านั้นนะคะ โอเค แต่ว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นไว้อีกว่า นี่ but อ่า a vowel แล้วก็ตามด้วย y นะอย่างเช่นประโยคนี้ play I play ใช่ไหมแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเป็น he plays คือเติม s ได้เลยนะ หน้า y เป็นพวกสระก็คือ a e I o u อืม พวกนี้เติม s หลัง y ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น คำยกตัวอย่างเช่น enjoy อ่า ใส่ s ได้เลยนะ เป็น enjoys แบบนี้ได้ อ่า หรืออีกคำหนึ่ง pay จ่าย ก็เติม s ได้เลยเหมือนกันนะคะโอเค ทีนี้ time expression ของ present simple tense เนี่ย ส่วนใหญ่นะ เขาจะใช้คำว่า every day อ่า คือทุกวัน ทุกวัน แล้วก็บางทีก็จะเป็น on Mondays แบบนี้ คือวันนั้นอะประจำ แต่อาจจะใส่เป็น on Mondays on Sundays on Saturdays on Wednesdays อ่า on Thursdays แค่ใส่ s เข้าไปหลัง days of the week ก็จะหมายถึงว่าวันนั้นอะทุกๆ ครั้งนะคะ ทุกๆ วันจันทร์ ทุกๆ วันอังคาร ทุกๆ วันพุธประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดดูก่อนนะคะ ข้อ สอง เขาบอกว่า write the third person singular อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนดูบ้างว่าถ้ามันเป็น third person singular verb ข้างหลังน่ะ มันจะเติม s หรือว่า es ยังไง เพราะว่าแต่ละคำเนี่ยมันเติมไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีกฎของมันอยู่ อ่ะ มาดูข้อ หนึ่ง เขาบอก I love เปลี่ยนเป็น he loves อ๋อโอเค ได้ ทีนี้ข้อ สอง ครูอยากให้ใส่ทั้งหมดดีกว่า third person singular นักเรียนจะได้จำได้นะคะ เอามาทั้งหมดเลย he she it ขอใส่แบบนี้แล้วกันนะ โจทย์ให้มาเป็น I leave ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนใช่ไหมข้างหลังเติม s ได้เลยอ่า he she it leaves ได้เลย อืม โอเค ต่อไป ข้อ สาม I watch นะ เขียนเหมือนเดิมเลย อยากให้เอามาทั้ง สามคำ ลงท้ายด้วยอะไร ลงท้ายด้วย ch ใช่ไหม มันก็ควรจะเป็น watches อืม ทีนี้ดูข้อ สี่ I run นะ เปลี่ยนเป็น he she it เหมือนเดิม เขียนไปเลย เขียนเยอะๆ จะได้จำได้ว่า third person singular คือ he she it เนาะ I run ก็ใส่ s ไปเฉยๆเลย I runs ข้อ ห้า I say เขียน he she it อ่า หน้า y เป็นสระใช่ไหม a e I o u อ่า ก็ says ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยน ข้อ หก นะคะ I work อ่า ถ้าเปลี่ยนเป็น he she it เป็นยังไง ก็ใส่ s ลงไปได้เลย I works อ่า ใส่ s ลงไปได้เลย he works ต่อไปข้อ เจ็ด นะคะ I go อ่าถ้าเปลี่ยนเป็น he she it ก็อ่าลงท้ายด้วย o ใช่ไหมอืมเติม es ก็เป็น he she it goes อืมสุดท้าย I watch ถ้าเปลี่ยนเป็น he she it ก็จะเป็น he she it washes โอเค อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนเนาะ ใน tense present simple tense ของเราเนี่ย เมื่อเราเขียนอยากจะบอกอ่าหรือว่าเวลาเราพูด เราจะต้องเติม s เนาะ พูดใส่เสียง s เข้าไป เวลาเขียนก็เติม s หรือว่า es ให้เขารู้นะคะว่าเราอะอยู่ใน present simple tense เนาะ ต่อไปทีนี้ครูเคยพูดไปแล้วในตอนต้นนะคะว่า present simple tense เนี่ยเราก็พูดถึงเรื่อง permanent ใช่ไหมที่มันคงอยู่อ่าพูดถึง routine เนาะ habits อ่าทีนี้มาดูกรอบตรงนี้นะคะ เป็น routine ของ Kevin เนาะตั้งแต่เช้าเลย in the morning in the afternoon in the evening คือพูดทั้งวันของเขาเลยนะคะ กิจวัตรประจำวันของเขา ทีนี้ถ้าเราอยากจะพูดถึงกิจวัตรประจำวันแล้วใช้ present simple tense เนี่ย เราจะทำยังไงอ่าเขาให้ตัวอย่างมานะคะ ข้อ หนึ่ง Kevin gets up early in the morning อ่า Kevin เนี่ยตื่นเช้า พอเราเห็น gets ใส่ s ตรงนี้ปุ๊บ เรารู้เลยว่าเขาทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ เขาตื่นเช้าเป็นกิจวัตรประจำวัน รู้ได้เลยจาก tense ทีนี้ถ้าเราอยากจะลองอ่าลองบอกนะคะ ตั้งแต่ข้อ หนึ่งอ่าเนี่ยกิจกรรมที่เขาทำตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยนะ จนถึงเข้านอนใหม่เนี่ย เราจะเขียนได้ว่ายังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะ กิจกรรมที่สองที่เขาทำอ่ากินข้าวเช้าเนาะ ก็เขียนได้ว่า Kevin has breakfast in the morning คือรู้เลยว่าเขาอ่ะกินข้าวเช้าเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะ ต่อไป กิจกรรมที่สามเขาทำอะไร อืม ไปโรงเรียน ก็เขียนได้ว่า Kevin goes อ่ะ go ลงท้ายด้วย o เติม es เป็น goes to school in the morning อืม เห็นไหมเติม s หรือว่า es เนาะ ต่อไปข้อ สี่ เขาทำอะไร กินข้าวเที่ยง อ่า he อ๋อ จริงๆ เขียน Kevin มา Kevin has lunch in the afternoon. อืม มาถึงตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่า Kevin ใช้ has เนาะ Kevin ใช้ has เพราะว่า Kevin เนี่ยแทนด้วย he ไง ก็เลยเป็น has อยู่แล้ว อ่า ต้องคู่กับ has อยู่แล้วนะคะ ข้อ ห้า เนาะ ดูว่าเขาทำอะไร อ่า เหมือนจะทำการบ้านใช่ไหม ก็เขียนได้เลย ห้า Kevin does อ่า พวก does พวกนี้นะคะ ใช้คู่กับ he she it เนาะ I you we they ใช้ do he she it ใช้ does Kevin เนี่ยก็นับเป็น he she it เนาะ ก็ใส่ does เข้าไป does his homework อ่า in the afternoon. อ่า ต่อมาดูซิข้อ หก เขาทำอะไร ไปจิมใช่ไหม ถ้าไปจิมก็เขียนได้เลยนี่ Kevin go ลงท้ายด้วย o เติม es goes to the gym ตอนไหน in the afternoon. อืม ข้อ เจ็ด นะคะ อ่า ดูว่าเขาทำอะไร อ่า มันจะใช้คอมพิวเตอร์เนาะ ก็เป็นเขียนลงไปได้เลย Kevin play อ่า play คำนี้ หน้า y เป็น a เติม s ได้เลย plays computer games อืม in the afternoon เขียนไม่พอ ขอตรงนี้แล้วกันนะ อืมค่ะมาดูอ่ากิจกรรมที่ แปด เนาะเขาก็ไปพบเพื่อนใช่ไหมก็เขียนได้เลยข้อ แปด Kevin meet อ่า meet ในที่นี้เติม s ได้เลยนะ meets อ่า Kevin meets his friends in the afternoon. อ่าทีนี้นักเรียนจะเห็นว่ายังเหลือกิจกรรมเนาะเล็กน้อยฝั่งนี้นะคะอ่าก็เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยลองไปเติมเองนะคะอ่าถ้าจะให้ครูเขียนให้ทุกคำเลยเนี่ยนักเรียนจะไม่ได้คิดเนาะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนเนี่ยลองไปเติมลองฝึกเขียนประโยคดูนะคะโดยใช้ present simple tense เนาะโอเคมาถึงตรงนี้ถ้านักเรียนลองฝึกแต่งประโยคดูแล้วเนี่ยหรือว่าได้ฟังครูช่วยไกด์ให้แล้วเนี่ยอาจจะแต่งขึ้นได้ ดูนะ ประโยคที่เขาให้ตัวอย่างมาก็คือ I get up early in the morning uh I have breakfast จุดๆๆคือเขาอยากให้เราลองเขียน routine ของเราดูอ่าหลังจากที่เห็น routine ของเควินมาแล้วอะลองเขียนของเขามาแล้ว นักเรียนลอง list ของตัวเองดูนะคะว่า วันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรบ้างอ่าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น อันที่มันเป็นกิจวัตรประจำวันของเราอ่าแล้วเราก็ลองมาเขียนโดยใช้ present simple tense ดู โอเค สุดท้าย อ่ะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์เสียง s เวลาเราเติม s หรือว่า es นะคะ เราจะมีเสียง s z แล้วก็ is ใช่ไหม ตอนที่ครูอะเปลี่ยนให้นักเรียนฟังอะเวลาครูอ่านอะสังเกตได้ว่ามันจะไม่เหมือนกันนะตอนลงท้าย อืม ขอดูก่อน s เสียง s อ่า ถ้าเป็นพยัญชนะเนาะ final sound ก่อนที่จะเติม s ของคำคำนั้นเนี่ย เป็นเสียงพวก p t r f k อันที่มันไม่สั่นที่คอไอ้ที่อยู่แค่ที่ปากเนี่ย อ่า พอเติม s หรือว่า es เข้าไปนะคะ มันจะออกแค่เสียง s อ่า แล้วก็ขอย้ำอันข้างหลังนิดเดียว ถ้าลงท้ายด้วยพวก s อ่า s s c h s h x Z เนาะ พวกนี้มันจะเป็นเสียง is is อ่า แต่ว่าตรงกลางนี้นะคะ อ่า ไม่เขียนเพราะว่ามันก็คืออันที่เหลือทั้งหมด ถูกไหมอ่าอันนี้ยกออกมาให้จำเพราะว่ามีนิดเดียว อันที่เหลือทั้งหมดเติม z สั่นที่คอนะคะอ่ะมาฟังตัวอย่างกันอ่ะข้อหนึ่งนะคะ เขาออกเสียงว่ายังไง เป็นเสียง
S.
เสียง
Z.
หรือ
Is.
อ่านักเรียนนักเรียนได้ยินแบบไหนนะคะ ก็ให้นักเรียนลองติ๊กลงไปในช่องดูก่อนนะอ่ะเริ่มกันเลยที่ข้อแรกนะคะ
Lives.
Lives โอ้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกฟังได้เสียงไหนเอ่ย นี่มีสั่นที่คอนะคะ lives อ่าสั่นที่คอคำต่อมา
Walks.
Walks อ่านักเรียนคิดว่าเป็นตรงไหน นี่แค่เสียง walks เฉยๆนะ ไม่ต้องสั่นที่คอ ต่อมา
Goes.
Goes อ่า ชัดเจน สั่นนะคะ อ่า ตรงนี้โอเคคำต่อมา
Writes.
Writes อ่า เขียน ใช่ไหม ได้ยินเป็นแบบไหน
Writes.
อ่า writes แค่ s เฉยๆ อ่า นะคะ ต่อไป
Teaches.
Teaches อ่า อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามี ch ตรงนี้ไง ก็เลยเป็น teaches คำสุดท้ายนะคะ
Relaxes.
Relaxes อ่า เพราะว่าลงท้ายด้วย x ตรงนี้ค่ะวิธีการเติม s หรือว่า es เนี่ย ให้เราดูเนาะข้างหน้าของ y เป็นพยัญชนะไหม ถ้าเป็นพยัญชนะก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ใช่ไหม แต่ว่าถ้าข้างหน้า y เป็นสระอ่าเราก็เติม s ได้เลย ส่วนใหญ่คำทั่วไปก็เติม s ได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าลงท้ายด้วย s s s ch s s x z อ่า พวกนี้เราเติม es อยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะลงท้ายด้วย o ใช่ไหมก็เป็น goes อ่า เติม es นะคะ แล้ววิธีการออกเสียงเนี่ยเหมือนกัน ถ้าเป็นแค่ p t k อ่าเราก็เสียง s ธรรมดาใช่ไหม แต่ว่าถ้ามันลงท้ายด้วย s s s ch s h อ่า x z อ่า พวกนี้นะคะเราจะออกเสียงเป็น is is อ่า แต่ว่าถ้าเป็นอักษรตัวอื่นที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ย มันจะลงท้ายเป็นเสียง z ถูกไหมมันจะสั่นที่คอนิดนึง โอเค that is all for today. Thank you for your attention แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education